สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้เราจะมาดูพื้นฐานนะครับข้อสอบ A Level หนึ่งนะครับเป็นส่วนของเพิ่มเติมนะในหัวข้อเรื่องเซตกันต่อนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยโจทย์นะครับข้อสอบปี หกเจ็ด นะครับเกี่ยวกับเรื่องเซตนะครับ ลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก็คือเขาบอกว่า กำหนดให้นะครับ C เป็นสับเซตของ A ลบ B นะครับ โดยที่ จำนวนสมาชิกของ A นะครับเท่ากับ สอง เท่าของจำนวนสมาชิกของ B union C นะครับเขาบอกว่าถ้าจำนวนสมาชิกของ A union B เท่ากับ ยี่สิบ และจำนวนสมาชิกของ C union กับ A intersect B เท่ากับ เจ็ด แล้วนะครับจำนวนสมาชิกของ B ลบ A จะเท่ากับเท่าไหร่ ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำข้อนี้นะครับเราก็ ใช้ เทคนิคเดิมเลยนะครับกับตอนที่แล้วนะครับก็คือสิ่งที่ เวลาเราโจทย์เจอโจทย์เรื่องเซตประเภทนี้นะครับเราก็ต้องวาดแผนภาพนั่นเองนะครับ ก็คือแผนภาพทีนี้ แผนภาพโจทย์ในตอนที่แล้วนะครับก็จะมีแค่เซตสองเซต แต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสามเซตด้วยกันนะครับ A B C แต่เผอิญ A B C เงื่อนไขที่เขาให้มาตัวนี้นะครับมี C เป็นสับเซตของ A ลบ B นะครับก็จะทำให้ แผนภาพของเรานั้น ง่ายขึ้นนะครับนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีสามตัวนะครับนะผมลอง ทบทวนในส่วนที่ถ้าเกิดเป็นสามตัวนะครับปกติถ้าเกิดเรามีเซตสามเซต นะครับแผนภาพ เซตที่เราจะเขียนได้นะครับ นะก็คือเราก็จะเขียนมันเหมือนกับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือ A B C นะครับ A B C นะครับมันก็อาจจะตัดกันแบบนี้แล้วก็มีเอกภพสัมพัทธ์นะครับไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลาง อันในสุดนะครับก็จะกลายเป็น A intersect B ตัวนี้จะกลาย A intersect B intersect C นะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีของ A B C นะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับนะก็ต้องวาดรูปเป็นในในลักษณะนี้ปกติถ้ามี A กับ B เฉยๆก็จะเป็นเซตสองเซตนี้แต่มี C นะครับก็มาตัดเพิ่มเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะวาดแบบในกรณีที่ กรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็คือ A กับ C ก็อาจจะตัดกันก็ได้ นะครับนะ B กับ C ก็อาจจะตัดกันก็ได้นะครับ A กับ B ก็อาจจะตัดกันก็ได้ หรือ A B C ก็ตัดกันหมดเลยก็ได้นะครับหรือก็ตัด เป็นคู่ๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแผนภาพเซตสามเซตนะครับ ทั่วไปที่สุดที่เราสามารถวาดได้ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นสี่เซตล่ะแผนภาพสี่เซตเนี่ยเราจะวาดยังไงนะครับลองให้พวกเราทำเป็นการบ้านดูนะครับมันก็จะซับซ้อนมากขึ้น แต่ว่าโอเคนะครับเผอิญข้อนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเรามีสามเซตนะครับแต่ว่า มันมีเงื่อนไขเฉพาะเข้ามานะครับนะก็ทำให้รูปที่เราวาดนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องวาด แบบนี้แล้วนะครับนะมันอาจจะวาดตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะครับเดี๋ยวเราลองมาวาดกันดูเลยนะครับว่าเราจะวาด เป็นอะไรได้บ้าง ก็คือมีเงื่อนไขนะครับ C เป็น subset ของ B ลบ A ลบ B นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า C นั้นมันมุดเข้าไปอยู่ใน A ลบ B นะครับนะเมื่อเราก็วาด A ก่อนนะครับ แล้วก็วาด B นะครับอันนี้คือเซต A อันนี้คือเซต B เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามีนะครับก็คือ C นั้นเป็น subset ของ A ลบ B ทีนี้ A ลบ B ตรงไหนนะครับ A ลบ B ก็ก็คือส่วนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า C มันเป็น subset ของ A ลบ B ก็คือมันต้องมุดเข้าไปอยู่ข้างใน นะแล้วก็จะวาด C นะครับเป็น วงกลมเล็กๆนะครับที่ที่อยู่ข้างใน A ลบ B นะครับเพราะฉะนั้นแผนภาพ ที่เรามีก็จะเป็นแผนภาพ ตัวนี้นะครับจากนั้นเราก็อาจจะใส่เอกภพสัมพัทธ์ให้ ครับซึ่งเป็น U นะ ก็ สิ่งที่เขาต้องการหา นะครับก็คือจำนวนสมาชิกของ B ลบ A เท่ากับเท่าไหร่ นะครับจำนวนสมาชิกของ B ลบ A เท่ากับเท่าไหร่ นะ B ลบ A ก็ก็ก็คือส่วนนี้นะครับ B ลบ A ก็คือส่วนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็หาจำนวนสมาชิกนะครับแล้วก็ก็ให้จำนวนสมาชิกของ B ลบ A ให้เป็น x ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ นะครับจำนวนสมาชิกของ B ลบ A นั้นเท่ากับ x นะครับเท่ากับ x เราก็ต้องการหาค่า x นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูเราดูแผนภาพนะครับแล้วก็ดูเงื่อนไข ที่โจทย์ให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะครับโจทย์ให้มาก็คือ จำนวนสมาชิกของ A เท่ากับสองเท่าของจำนวนสมาชิกของ B union C นะครับแล้วก็ จำนวนสมาชิกของ A union B นะครับเท่ากับยี่สิบ นะแล้วก็จำนวนสมาชิกของ C union กับ A intersect B นะครับเท่ากับเจ็ด นะครับนะเราลองดูซิว่าเราจะ ใช้ ส่วนนี้นะครับ ข้อมูลในส่วนนี้หา x ซึ่งคือจำนวนสมาชิกของ B ลบ A ได้หรือไม่นะครับ ก็เราก็มาดูจากเงื่อนไข แรกก่อนนะครับ เอ็น เอ เท่ากับสองเท่าของ N ของ B union C นะครับนะ เอ็น เอ N ของ A ครับเท่ากับ สอง เท่าของ N ของ B union C นะครับ B แล้วก็ union กับ C นะครับ B union กับ C ทีนี้ถ้าเกิดเราดูจากรูปนะครับนะถ้าดูจากรูปเลยเราก็จะเห็นว่า B union กับ C นะครับนะก็ ก็คือส่วนนี้นะครับ B นะครับแล้วก็ union กับ C ตัวนี้ นะครับซึ่งก็จะเห็นว่า N ของ B union กับ C จริงๆแล้ว B กับ C นั้นเป็นส่วนที่ ไม่ได้มีส่วนเชื่อมกันนะครับเพราะว่า C มันอยู่ใน A ลบ B นะครับ C มันมุดเข้าไปอยู่ใน A ลบ B ก็คือ C มันสมาก็คือ C มันอยู่นอก B นะครับเพราะฉะนั้น N ของ B union C นั้นเราก็อาจจะแตกเป็นจำนวนสมาชิกของ B นะครับบวกจะจะจำนวนสมาชิกของ C ได้เลยก็ได้ นะครับทีนี้มาดูเงื่อนไข อีกเงื่อนไขหนึ่งก็ได้นะครับ N ของ A union B เท่ากับ ยี่สิบ N ของ A union B นะครับเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ N ของ A union B เท่ากับ ยี่สิบ N ของ A union B เท่ากับ ยี่สิบ นะครับมันก็อาจจะ คำนวณหาได้ ว่า N ของ A union กับ B นะครับก็อาจจะใช้สูตรอย่างคราวที่แล้วที่ใช้สูตรเป็น N ของ A นะครับบวกกับ N ของ B นะครับแล้วลบลบกับ N ของ A intersect B ก็ได้ นะครับอันนี้ก็ทางหนึ่งที่ทำได้นะครับ นะแล้วก็ต่อไปเงื่อนไขต่อมาก็คือ N ของ C union กับ A intersect B เท่ากับเจ็ดนะครับ N ของ C union กับ A intersect B เท่ากับเจ็ด A intersect B เท่ากับเจ็ด นะครับนะซึ่งเราก็จะเห็นว่า นะครับเราก็จะเห็นว่า N ของ C นะครับ union กับ A intersect B เท่ากับเจ็ดก็เหมือนกันอีกนะครับ C นะครับ union กับ A intersect B นะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่ disjoint กันนะครับไม่มีส่วนที่ เชื่อมโยงกันนะครับเพราะฉะนั้นสมการนี้ผมก็สามารถ ทำให้ได้ว่านะครับตัว N ของ C union กับ A intersect B นั้นเท่ากับเจ็ดนะครับเราก็สามารถที่จะ split ออกมาเป็นผลบวกนะครับของ เอ็น ซี บวกกับ N ของ A intersect B เท่ากับเจ็ดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สมบัตินี้นะครับทำกับ สมการแต่ละสมการนะครับ ก็ ผมเริ่มจากสมการนี้ก่อนนะครับก็กลายเป็น เอ็น ซี บวกกับ N ของ A intersect B นะครับตัวนี้เท่ากับเจ็ด ครับตัวนี้เท่ากับเจ็ด แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สองเท่าของ จำนวนสมาชิกของ B นะก็จะกลายเป็น n ของ B นะครับบวกกับ n ของ C อันนี้ก็เท่ากับจำนวนสมาชิกของ A นะครับอันนี้ก็คือแจกเข้าไปได้ นะครับแล้วก็ n ของ A union B นะครับเท่ากับยี่สิบ นะครับนะอันนี้ก็จะกลายเป็น แต่ว่า n ของ A union B นะครับถ้าเกิดเราจะเอา ตัว x เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะก็คือ มันจะกลายเป็นประกอบด้วยสามส่วนนะครับก็คือ n ของ b ลบ a บวกกับ n ของ a ลบ b นะครับแล้วก็บวกกับ n ของ a intersect b นะครับบวกกับ n ของ a intersect b นะก็จะได้เป็น สามส่วนนี้ออกมานะครับ นะก็จะกลายเป็น n ของ b ลบ a นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเรามอง union นะครับถ้าเรามองเป็นสามส่วนหรือเราจะมองเป็นสองส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือส่วนนี้ นะแล้วก็ส่วนของ เอ็น เอ นะครับก็คือ A นะครับ union กับ B ลบ A นะครับเป็น disjoint union นะครับนะก็จะกลายเป็น A union B นะครับนะเพื่อที่จะให้ให้ได้ สอดคล้องกับ เอ็น เอ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น n ของ A นั่นเองนะครับ n ของ B ลบ A นะครับบวกกับ เอ็น เอ ก็เท่ากับยี่สิบนั่นเองนะครับจากสมการนี้นะเพราะว่า A union B นะครับนะเรามองได้หลายแบบใช่ไหมเรามองเป็นแบบนี้ สามส่วนมา disjoint union กันก็ได้ นะครับหรืออาจจะมองแค่สองส่วนก็ได้ คือส่วนนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ ก็คือเอา A นะครับ union กับ B ลบ A นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ออกมานะครับ ก็ ใส่ สมการเข้าไปนะครับ n ของ b ลบ a คือ x มัน x ก็บวกกับ เอ็น เอ เท่ากับยี่สิบนะครับอันนี้ก็คือสมการแรกที่เราได้ นะครับแล้วก็ เอ็น เอ เท่ากับ สองเท่านะครับของ เอ็น บี นะครับนะบวกกับ เอ็น ซี นะอันนี้ก็คือ B union กับ C นะครับ นะ เอ็น เอ ก็คือสมการนี้นะครับสมการนี้ เท่ากับสองเท่าของ เอ็น บี บวกสองบวก เอ็น ซี เท่ากับสองเท่าของ เอ็น บี นะผมแจกสองเข้าไปเลยแล้วกันนะครับก็คูณกับสองเท่าของ เอ็น ซี นะแล้วก็สมการ ที่สาม นะครับสมการที่สามก็คือ เอ็น ซี ครับบวกกับอันนี้คือสมการที่สองที่เราได้นะครับ เอ็น ซี บวกกับ เอ็น เอ intersect B เท่ากับเจ็ด นะครับเท่ากับเจ็ด อันนี้ก็คือ n ของ C แล้วก็ บวกกับ n ของ A intersect B เท่ากับเจ็ดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น สมการที่สาม นะครับ ที่เราได้ออกมา เพราะฉะนั้นนะครับส่วนที่ เราพยายามจะทำนะครับก็คือ เราพยายามที่จะหานะครับจำนวนสมาชิกของ B ลบ A นะครับซึ่งก็คือ x นะครับจำนวนสมาชิกของ B ลบ A ซึ่งก็คือ x ก็ต้องพยายามที่จะ เชื่อมโยงนะครับนะในส่วนเหล่านี้นะครับเข้าด้วยกันนะครับ ในสิ่งที่เรามีอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราดูเซตของ B นะครับดูเซตของ B นะเราก็สามารถมองนะครับนะ B นั้นนะครับแตกออกเป็นสองส่วนเข้าด้วยกัน นะครับก็คือ ส่วนของ B ลบ A นะครับแล้วก็ disjoint union กับ A intersect B นะครับเพราะฉะนั้น ภาพของมันนะครับก็คือ เรามี B เรามี B เท่ากับ B ลบ A นะครับ B ลบ A นะครับแล้วก็ union กับ นะครับเป็น disjoint union ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ disjoint union นะครับบางทีก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับ disjoint union กับ A intersect B ครับอันนี้ก็คือเราได้จากรูปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับก็คือ n ของ B นะครับก็จะเท่ากับ n ของ B ลบ A นะครับแล้วก็บวกกับ n ของ A intersect B นะครับอันนี้ก็ได้สมการนี้ออกมา ครับอันนี้ก็อาจจะเป็น สมการที่สี่นะครับอันนี้เราก็ลองเขียนออกมาดูนะครับว่า สิ่งที่เรารู้นั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ n ของ b ลบ a นะครับก็คือเป็น x นะครับเพราะฉะนั้น n ของ b นะครับก็จะเท่ากับ x นะครับแล้วก็บวกกับ n ของ a intersect b นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มาก็ใส่มาให้หมดเลยนะครับ n ของ b เท่ากับ x บวกกับ n ของ a intersect b นั่นเองอันนี้ก็เป็นสมการที่สี่ นะครับก็เป็นสมการที่สี่ออกมาทีนี้เราต้องมานั่งไล่แล้วนะครับว่า เราจะ ทำอย่างไรนะครับนะเพื่อที่จะได้ ตัวนี้ออกมานะครับ สิ่งที่ เราทำนะครับก็คือ เราอาจจะเอาสมการที่หนึ่งนะครับก็คือเป็น n ของ a นะครับ แทนมันด้วย ยี่สิบลบ x นะครับแทนในสมการที่สอง นั่นก็เป็น ยี่สิบ ลบกับ x นะครับ n ของ a คือ ยี่สิบ ลบกับ x เท่ากับ สอง เท่านะครับของ เอ็น บี ครับสองเท่าของ เอ็น บี นะครับนะแต่ เอ็น บี ก็คือเป็น x บวกกับ n ของ a intersect b นะครับจากสมการที่สี่อันนี้ผมลองใส่เข้าไป นะครับ นะแล้วก็ บวกกับนะครับ นะสองเท่าของ เอ็น ซี นะครับนะ n ที่ c จากสมการที่สาม นะครับก็คือเจ็ดลบกับ n ของ a intersect b นะครับนะเพราะฉะนั้นจากสี่สมการนี้ก็คือเราพยายามยุบให้ x เราจะต้องการหา x นะครับก็ยุบ x เข้าด้วยกันให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับ เราก็ได้สมการนี้ออกมานะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็น ยี่สิบลบ x นะครับเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกกับ สอง เท่าของ n ของ a intersect b นะครับบวกกับเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่นะครับแล้วก็ลบสองเท่าของ n ของ a intersect b นะครับซึ่งตัวนี้ก็ สามารถที่จะตัดทอนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือสมการนะครับผมเขียนในส่วนนี้นะครับก็กลายเป็น ยี่สิบ เอาลบ x ย้ายไปทางขวานะครับเป็นบวกก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับสิบสี่ย้ายมาลบนะครับยี่สิบลบสิบสี่ ก็เหลือหก นะครับเพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับสองนั่นเองนะครับ x ก็เท่ากับสองนั่นเอง ก็ได้คำตอบออกมานะครับว่า x เป็นสองก็คือ n ของ b ลบ a ก็เท่ากับสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น n ของ b ลบ a นะครับก็จะเท่ากับสองนั่นเอง ข้อนี้ก็ ก็ถือเป็นข้อยากนะครับเพราะว่ามันมีสมการนะครับหลายสมการ นะให้เราพิจารณานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วมันก็ตัดทอนกันได้นะครับนะซึ่ง สมการที่ใช้ก็มีทั้งหมดสี่สมการด้วยกันนะครับนะแล้ว พวกเราก็ต้อง พยายามโยงนะครับใช้สมบัติต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ตอนที่แล้วนะครับที่เรา ดู disjoint union นะครับการเขียน เซตต่างๆนะครับใช้สมบัตินะครับถ้า มัน disjoint union กันมันแจกแจงเข้าไป นะครับมันก็จะกลายเป็น ผลบวกไปเลยนะครับในส่วน intersection ไม่มีเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราต้องแก้สมการนะครับแก้ระบบสมการเยอะพอสมควรก็ถือว่าเป็นข้อยากนะครับ ในโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเซตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบปีล่าสุดที่ผ่านมาด้วย โอเคนะครับก็เรามาดูโจทย์ ข้อต่อมานะครับก็ ยังคงเป็นเรื่องเซตกันอยู่นะครับแต่เป็นเรื่องเซต ที่เกี่ยวข้องกับ การแก้อสมการแล้วก็ซึ่งอยู่ในหัวข้อของจำนวนจริง นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับตรรกศาสตร์เล็กน้อย นะครับนะเป็นข้อสอบปีหกหกนะครับนะซึ่ง โจทย์ก็บอกว่านะครับให้ A นั้นเป็นเซตของ x นะครับที่เป็นจำนวนเต็ม นะโดยที่ค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกสามนะครับน้อยกว่า สอง เท่าของค่าสมบูรณ์ของ x ลบห้า นะครับซึ่ง แน่นอนก็อันนี้การเขียนเซต A นะครับเขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกแล้วก็มีเงื่อนไขเข้าไปนะซึ่งเงื่อนไขที่มีที่เขาให้มามันเป็นอสมการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะรู้ว่าเซต A นั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับหรือเป็นเซตอะไรนะเราก็ต้องอสมการเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราต้องแก้อสมการ เป็นแก้อสมการไปเสร็จนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของ x อยู่ในจำนวนเต็มนะครับเราก็ต้องเอามา intersect กับ เซตของจำนวนเต็มด้วย แล้วก็เซต B นะครับก็คือเป็นเซตของ x ที่อยู่ใน R โดยที่ x มากกว่าศูนย์น้อยกว่าห้า นะครับซึ่งตัวนี้ก็ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเราก็รู้ว่ามันเป็นช่วงเปิดศูนย์ ห้านั่นเอง นะครับเขาก็พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อไหนถูกบ้าง นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ก็ข้อความเหล่านี้ก็จะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับเซต A กับเซต B นะครับแล้วก็ดูว่าถูกหรือผิดนะก็แน่นอนนะครับก็ อย่างเช่นข้อกอนะครับสมาชิกของเซต A มีค่ามากที่สุด คือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้ค่ามากที่สุดของเซต A ก็ต้องแก้อสมการนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อขอไข่นะครับ A ลบ B เป็นเซตอนันต์ ก็แน่นอนก็ต้องรู้หน้าตาของเซต A เป็นเซตอะไร นะครับแล้วก็ข้อคอควายนะครับก็ เงื่อนไขประพจน์ตัวนี้นะครับ for all x x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B เงื่อนไขนี้ก็คือเป็นเงื่อนไข A เป็น subset ของ B นั่นเอง ครับเพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือแก้อสมการนะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียนจะทำได้นักเรียนก็ต้องมีความรู้เรื่องเซต นะครับมีความรู้เรื่องการอสมการนะครับมีความรู้เรื่องตรรกศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีหัวข้อ เชื่อมโยงกันหลายหัวข้อพอสมควรนะครับนะซึ่งมีทั้งเซตตรรกศาสตร์แล้วก็ระบบจำนวนจริงนะครับเรามาดูแก้อสมการตัวนี้ก่อนนะครับ สมการตัวนี้ก็คือ สองค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม นะครับน้อยกว่า สอง เท่าของค่าสมบูรณ์ของ x ลบห้านะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเราจะแก้อสมการค่าสมบูรณ์นะครับสมการค่าสมบูรณ์เนี่ย ถ้ามีค่าสมบูรณ์ทั้งสองข้างนะครับเราสามารถ ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยนะครับ มันก็จะสมมูลกับสมการตั้งต้นนะครับโดยที่รู้ว่าขนาดของ x นั้นน้อยกว่า ขนาดของ y นะครับก็ต่อเมื่อ นะครับเราเอา x กำลังสองนะครับน้อยกว่า y กำลังสอง นะครับเราทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยนะครับถ้าเรามี รูปแบบ ที่ เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับเพื่อที่จะถอดค่าสมบูรณ์ทิ้ง นะครับเอาค่าสมบูรณ์ออกเพราะฉะนั้นก็ ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองนะครับน้อยกว่า สี่ของ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง นะครับเราก็จริงๆแล้วก็คือถ้าผมทำก็อาจจะ เขียนเป็นสองเท่าของ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองไปเลยก็ได้นะครับซึ่งสองเท่าของ x ลบห้า ซึ่งตัวนี้ก็คือขนาดของ สอง เอ็กซ์ ลบสิบ นะครับอันนี้ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสิบ ขนาดตัวนี้ก็ยกกำลังสอง นะครับ ก็เป็น วงเล็บตัวนี้นะครับก็ ทำเป็นผลต่างกำลังสองได้นะครับนะก็คือ ย้ายมานะครับเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสามกำลังสอง ลบกับ สอง เอ็กซ์ ลบสิบทั้งหมดกำลังสองนะครับน้อยกว่าศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับหน้าลบหลัง ก็กลายเป็นสามลบลบสิบก็กลายเป็นสิบสามนะครับคูณกับหน้าบวกหลัง นะครับก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ สามลบสิบนะครับก็เหลือลบเจ็ด นะครับน้อยกว่าศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่าเจ็ดนะครับ มันก็จะกลายเป็น x น้อยกว่าเจ็ดส่วนสี่ นะครับน้อยกว่าเจ็ดส่วนสี่ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือสมการแก้สมการออกมานะครับค่า x ก็จะน้อยกว่าเจ็ดส่วนสี่นะแต่ว่า x นั้นเป็นจำนวนเต็มนะครับ x เป็นจำนวนเต็มก็ ค่าของ x ก็จะกลายเป็น เจ็ดส่วนสี่ ก็หนึ่งกว่าๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาจำนวนเต็มก็ มากสุดก็เป็นหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็ถอยหลังไปก็เป็นศูนย์ ลบหนึ่งลบสองนะครับไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้น ข้อกอไก่นะครับที่บอกว่าสมาชิกของเซต A ที่มีค่ามากที่สุดคือศูนย์ อันนี้ก็ไม่จริงแล้วนะครับเพราะว่าสมาชิกมากที่สุด นะคือหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นข้อกอไก่นั้นก็ผิดนะครับข้อกอไก่ก็ผิดนะครับ ข้อขอไข่นะครับ A ลบ B เป็นเซตอนันต์นะครับ A ลบ B เป็นเซตอนันต์ A ลบ B นะครับก็ในเนื้อหาเรื่องเซต A อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B นะแต่ B คืออะไรครับ B คือช่วงเปิดศูนย์ถึงห้า นะเปิดศูนย์เปิดห้านะครับเพราะ x มากกว่าศูนย์น้อยกว่าห้า นะแต่ว่า A อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอา ตัวลบ หรือเอาศูนย์ก็ได้นะครับศูนย์ก็ไม่อยู่ใน B แล้วนะครับเพราะเป็นช่วงเปิด ลบหนึ่งก็ไม่อยู่ลบสองก็ไม่อยู่ก็ไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้น A ลบ B เป็นเซตอนันต์ก็ ก็ถูกต้อง นะครับก็ถูกต้อง นะต่อมาข้อคอควายนะครับก็คือทุกๆ x x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B มีค่าความจริงเป็นเท็จ นะครับ นะมีค่าความจริงเป็นเท็จอันนี้ก็พวกเราก็ต้องอ่านดีๆนะครับ ดูว่าข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จจริงไหมนะครับนะซึ่งเงื่อนไขทุก x นะถ้า x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B นะครับความหมายของมันก็คือ A เป็น subset ของ B นะครับ A เป็น subset ของ B นะถ้าเกิดเราดู A ไม่มีทางเป็น subset ของ B แน่นอนนะครับเพราะว่า A นั้นมีค่าลบอยู่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ข้อความนี้ก็ เป็นเท็จนะครับพอข้อความนี้เป็นเท็จ ก็ประโยคคอควายก็เป็นจริงนะครับนะเพราะในนี้ก็เป็นจริงนั่นเองนะครับ นะอันนี้พวกเราอ่านโจทย์ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าอ่านให้หมดนะครับว่าเขาบอกว่า ทุก x x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B มีค่าความจริงเป็นเท็จ ซึ่งมันเป็นเท็จโอเค นะครับนะเราเช็คแล้วมันเป็นเท็จมันข้อความนี้ก็เลยถูกต้องนั่นเอง ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น ส่วนที่ พวกเราต้องอ่านโจทย์แล้วก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะ มีความเชื่อมโยงกับทั้งการเรื่องการแก้อสมการนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ตรรกศาสตร์นะครับนะซึ่งผมขอสรุปให้พวกเรา ฟังนิดนึงนะครับนะเพื่อที่ตอนหน้าก็จะมาดูโจทย์เกี่ยวกับระบบจำนวนกับตรรกศาสตร์กันต่อด้วยนะครับในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเราใช้ ทฤษฎีบทนะครับหรือใช้ความจริงที่บอกว่า ค่าสมบูรณ์ของ x นะน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของ y นะครับตัวนี้จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับ นะก็ต่อเมื่อ นะครับอันนี้ x เป็นจำนวนจริงนะครับ x y เป็นจำนวนจริง นะครับก็ต่อเมื่อ x กำลังสอง น้อยกว่า y กำลังสองนะครับอันนี้อันนี้นักเรียนต้องจำ ข้อความนี้ไปเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้อสมการที่มีค่าสมบูรณ์อยู่ทั้งสองฝั่ง เราสามารถที่จะยกกำลังสองตลอดทั้งสองข้างได้นะครับอสมการเครื่องหมายข้างเดิมนะครับอันนี้ผมลืมน้อยกว่าเท่ากับ นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับอันที่สอง นะก็คือ เวลาที่เราเขียนนะครับเงื่อนไขนะครับก็คือ A เป็น subset ของ B นะครับนะก็ต่อเมื่อนะครับทุก x นะครับ ถ้า x อยู่ใน A แล้ว x ต้องอยู่ใน B ด้วยนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของ A เป็น subset ของ B นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เชื่อมโยงระหว่าง ตรรกศาสตร์นะครับกับเรื่องเซตเข้าด้วยกันนะครับมันมีความเชื่อมโยงกัน ทั้งสองส่วนนั่นเองนะครับในเรื่องเซตกับตรรกศาสตร์นะครับเดี๋ยวจะมีข้อความเกี่ยวกับ A intersection ของ B นะครับก็ตัวเชื่อมก็เป็นและ A union B ตัวเชื่อมก็เป็นหรือนะครับ A เท่ากับ B ตัวเชื่อมก็เป็นก็ต่อเมื่อเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนที่นักเรียนต้องมีความรู้นะครับ เพื่อที่จะทำข้อสอบที่เป็นเนื้อหาในลักษณะหลายๆแบบแบบนี้นะครับได้นะครับโอเคนะครับเวลาเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเราก็จะมาดูเรื่องเซตที่เชื่อมโยงกับระบบจำนวนจริงแล้วก็เน้นไปทางตรรกศาสตร์อีกนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ